ดีจ้า สวัสดีตอนเช้า โอ้ อีหล่ากินหญ้าตอนนี้บาดนี่ เอาหญ้าให้กินแต่เช้าจ้าพี่น้อง ละเบิ่ง ตื่นเช้ามาเอาหญ้าให้กินแต่เช้า ตัวนี้มีลูกด้วยจ้า นี่ตัวนี้ <coughs> มีลูก ท้องอ่างลางแล้วตัวนี้ แต่ว่าสามตัวนี้นี่บ่ทันได้ติดอยู่พี่น้องเอ้ย นี่บ่ติด ตัวนี้เซิงต่อจากเทื่อก็บ่ติด พี่น้อง ติดยากให้ หลังจากอยู่สวีเดนมานี่ก็กลับมาฮอดเมืองไทยมื้อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย <coughs> มาฮอดประเทศไทยมื้อวานนี่ เดินทางปลอดภัยอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ใช้ระยะเวลาประมาณ 12 ชั่วโมงพี่น้อง ถึงบ้านพอดีพอดีเลย กินหญ้าแล้ว กินหญ้าแล้วพี่น้อง ฝนก็ตั้งเค้าสิตกอีกพี่น้องเอ้ย ฝนก็ได้ <coughs> หน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้อง หน้านี่หน้าฝน งัวก็อยากลงโตจักหน่อยอยู่จ้า เพราะว่ามันบ่ได้กินเต็มที่ พี่น้อง กินหัวมันคักหลายขี้แล้ว งัวน้อยกินหญ้า กิน กิน มาเฮ็ดฮางก็มาเฮ็ดหม่องฮั่วบัดนี้ กิน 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 กินนี่ล่ะ กิน